มะริดครับที่ปลูกไว้ที่สวนเปรงนะครับ สดชื่นแข็งแรงดีนะครับ ได้ฝนด้วยนะครับ ออกใบอ่อนแล้วนะครับ น่าจะรอดนะครับ ที่เหลืออีกเก้าต้นคงจะเอามาปลูกต่อได้แล้วนะครับ มาดูไผ่ซางหม่นนะครับไผ่ซางหม่น ที่นำมาปลูกนะครับไม่กี่วันมานี้ เขียวสดชื่นดีนะครับอันนี้เป็นต้นแรก ต้นนี้เป็นไผ่ซางหม่นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกพร้อมกัน ครับ เขียวสดชื่นดีนะครับน่าจะเป็นทั้งสองต้นนะครับ น่าจะเป็นทั้งสองต้น มาดูไผ่สร้างไพรนะครับอันนี้ปลูกไว้ก่อนนะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ ได้ฝนเขียวดีเลยนะครับ นี่เป็นไผ่สร้างไผ่ อีกต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกริมรั้ว นะครับ เขียวสดชื่นดีเลยนะครับ ได้รับฝน